ที่ผ่านมานะครับรายการนี้ลึกจริงเศรษฐกิจ TOP BIZ INSIGHT นะครับมีการนำเสนอเรื่องของแผนจัดซื้อจัดจ้างไปดู CG ไปดูกราฟิกกันเลยครับ
ของการประปานครหลวงนะคะที่มีลักษณะคือการแบ่งซอยงานเหมือนกันออกเป็น4งานราคาเนี่ยเท่ากันเป๊ะๆเลยค่ะ
ของการประปานครหลวง นะครับ เป๊ะๆเลยเป๊ะๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราบอกเอ๊ะอย่างนี้มันทำได้เหรอนะครับมันยังไงแบบไหนกันนะครับก็เลยไปขอคำตอบนะครับจากท่านรองอธิบดีกรมบัญชีกลางนะครับไปฟังคำตอบนะครับว่ารองอธิบดีกรมบัญชีกลางตอบว่าอย่างไรไปครับ
ค่ะ
ไอตัวข้อมูลที่เอามาให้นะก็ให้ทางเจ้าหน้าที่ได้ตรวจสอบแล้ว ว่าเป็นข้อมูลแผนการจัดจ้างนะครับ แล้วก็ ของหน่วยงานที่ต้องประกาศตามกฎหมาย ทีนี้ในเชิงของกระบวนการจัดจ้างเนี่ยวิธีการจัดจ้างเนี่ยในกฎหมายมันจะเขียนไว้หลักๆมันจะมีอยู่3วิธี วิธีประกาศเชิญชวนทั่วไปวิธีคัดเลือกวิธีเฉพาะเจาะจง และพอพูดถึงวิธีประกาศเชิญชวนทั่วไปเราก็จะรู้จักวิธี e-market e-bidding นี่คือเคสของ e-bidding ทีนี้พอจุดเริ่มต้นของบอกว่าหน่วยงานเนี่ยจะเชื่อจ้างแบบนี้ได้ไหมจุดเริ่มต้นจริงๆเนี่ยมันอยู่ที่งบประมาณ เวลาเขาจะดำเนินการเนี่ยเขาต้องของงบประมาณ เมื่องบประมาณแจกแจงเป็นรายโครงการรายโครงการอย่างที่ของการประปาแสดงไว้ในตารางนี้นะครับก็สามารถทำได้ทีนี้พองบประมาณได้มาปั๊บนี่ ก็ตั้งคำถามต่อมาเมื่อได้รับงบประมาณมาหนึ่งก้อนปั๊บหน่วยงานจะจ้างอย่างไรถ้าหน่วยงานไปซอย ซอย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 นะครับ จนกระทั่งทำให้อำนาจจัดซื้อจ้างเปลี่ยนไปหรือวิธีการจัดซื้อจ้างเปลี่ยนไปตรงนี้เราเรียกว่าแบ่งซื้อแบ่งจ้าง ทีนี้ถามว่าแล้วแบ่งได้ไหมโดยหลักการเนี่ยมันแบ่งได้นะครับถ้ามีเหตุผลหรือความคุ้มค่าเช่นพี่ยกตัวอย่างเป็นงานก่อสร้างอาคาร เป็นงานก่อสร้างอาคารสมมุติเขาให้งบประมาณสัก100 ล้านบาทมาเนี่ยปรากฏว่ามันมีรถมอเตอร์ไซค์พ่วงมาด้วยในโครงการนี้ใน100 ล้านบาทหน่วยงานก็สามารถแบ่งไอ้รถมอเตอร์ไซค์นี้ไปจัดซื้อจ้างเป็นการเฉพาะเหตุผลเพราะมันจะแข่งขันเรื่องรถมอเตอร์ไซค์อันนี้คือหลักคิดนะครับทีนี้กลับมาครับดังนั้นอย่างที่น้องถามว่าลักษณะอย่างนี้ทำได้ไหมทำได้ขึ้นอยู่ของงบประมาณและอยู่ที่วัตถุประสงค์ของเขานะครับตรงนี้ต้องไปดูอีกทีว่าเหตุผลที่เขาซอยแบ่งเป็นแต่ละโครงการโครงการซอยนี่มันบนเหตุผลอะไรนะครับ
นะครับจริงๆแล้วท่านตอบคำถามมากกว่านี้นะครับท่านก็บอกว่าอันนี้มันเป็นเพียงแค่แผน
ค่ะ
นะครับที่จะจัดซื้อจัดจ้างเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับตราบใดที่ยังไม่มีการประกาศเนี่ยอันนี้ก็สามารถที่จะปรับเปลี่ยนแก้ไขได้แต่ว่าหลายคนเขาบอกท่านรองครับ
ค่ะ
มันมีประเด็นว่างานเดียวกันนะครับแบบเดียวกันนะครับทุกสิ่งอย่างเหมือนกันหมดทำไมต้องซอยเป็น4งานนะแล้วก็สถานที่เดียวกันด้วยนะครับที่ซอยก็เพราะว่าจะให้ เอกชนนะครับที่บอกว่าที่มีประสบการณ์น้อยเนี่ยนะครับสามารถที่จะเข้าไป
ค่ะ
ประมูลงานได้เหรอนะครับจากเดิมที่นะครับอันนี้เขานินทากันนะผมว่าไม่จริงอ่ะจากเดิมที่บอกว่านะครับผู้ที่ ดูงานเหล่านี้อยู่เนี่ยรับเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ไม่เอาแล้วนะครับตั้งบริษัทของตัวเองเนี่ยเข้าไปประมูลเลยนะครับอันเนี้ยมันก็มีประเด็นเพราะฉะนั้นย้อนกลับไปว่าเรื่องของการแก้ไขนะครับร่างพรบ นะครับการทุจริตคอร์รัปชันเนี่ยนะครับมันก็โยงมานะจนถึงงานการประมูลงานหน่วยงานภาครัฐเนี่ยจะต้องดูว่าหลังจากนี้เนี่ยมันจะเข้มข้นมากน้อยแค่ไหนครับ